มันว่าหลายไม่สิใหญ่
ได้เสียแค่200
นี่นะคะโอก็มาถึงแล้วนะคะเนาะ
ว่าเล่นซื่อๆเด้อลุงบ่มีเงินยายก็บ่มีเงินมีแต่น้ำใจนี่แหละ
สร้างบ้าง แค่จังหน่อย
เสือ ไป
ไปแล้วนะคะยายมาดามจำลองนะคะนี่ลุงก็มานะถึงแล้ว
กดเงิน200เนี่ยนะ
ไม่ใช่ให้พี่โดนมากดเงิน200ให้ลุง
เอาให้ลุง
เนี่ย กดอยู่เตางอยผมเลย ก็พูดได้ ยายธุระนะที่จะต้องไปที่เตางอยนะ
ชี้แจงเขาก่อนนี่อันตรายดิ
ต้องตัดท้ายด้วยยายไปทำธุระนะครับ ทุกคนอันนั้นผมก็พูดเล่นเฉยๆนะฮะ ไม่มีอะไรนะในกอไผ่ไม่มีอะไรแม้แต่นิดเดียว นะ
ค่ะเศรษฐกิจไม่ดียังไม่รับค่ะ โอ้ยสินเสื้อก็อยากให้เป็นหนี้ค่ะ
เอาบุดีมก็นางเสาหันมาเนี่ย
โอกาส เขาให้โอกาส
หันหน้าของกำแพง
ถ่ายคลิปอยู่มันบ่ทันได้เลยไอ้โหลดคลิปอยู่
นั่งเครียดเลย
เอ้า
เครียดเรื่องอย่างไร
บอไปบ่รอดดอก
เครียดเรื่องเงินนี่แหละ
คลิปบโหลด
รายได้ไม่
คลิปก็บ่โหลดโหลดก็บ่ไปนี่ คงจะสัญญาณไม่ดีเนาะดึงกัน เครียดอีกอย่างเนาะ
กินกาแฟแบบนี้
ก็ เป็นยังไงยังเดือดอยู่บ่
สบายดี จ้า หลังเหตุการณ์เมื่อวานลุง ไม่โอเค เดี๋ยวต้อง เอาเป็นเรื่องๆของเบนเอาเป็นเรื่องๆดีกว่า
อืมใช่
เมารวมมันเมื่อย ต้อง ทีละเรื่องทีละเรื่อง มันจะโอเคกว่า
เมื่อยแล้วคุย ชั่วโมงหนึ่งเราคอยมาขึ้น40 นาทีคอยไปทั้งเมื่อย
นอกแม่นเลยลุง เอาขนาดเมื่อนั้นว่าจะเอาสักครึ่งชั่วโมงพอไอ้บัตรแหละยาวฉะนั้นก็เกือบหกชั่วโมงก็เลย
ของพี่น่ะมันย้ายบ้าน
ย่าค่ายใครอ่ะ
จากนี่ตั้งแต่อยู่ในนี้
อร่อย
เสียงน่ะหายเลย
อร่อย
เสียงไม่มีเลย
กี่ชั่วโมงพี่วอลลี่วันนั้น
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
ในการเดินทาง
ผมเมื่อวานผมกินไป4 ซอง
มาแล้วสักซอง
กินได้ค่อยกินวันละ6 ซอง
ลุงพลกิน6วัน4 ซอง
กินอะไรลุง
วันละกาแฟวันละ6 ซองป้าดเนาะ
แล้วสองแรง
ไม่ได้กินเพิ่มพลังนะกินคืออร่อย
กิน
กินก็มันอร่อย
ถ้ากินอร่อยนะก็คือกินได้ตลอดตลอด
กินแล้วมันไม่หิวข้าวดิ
กินแล้วก็นอนหลับปกติ
โอ้จำพ่อเพื่อนหุ่นดี
กาแฟกินแล้ว
ไม่หิวข้าวเหรอ
ใช่
จำพ่อไม่หิวข้าว
เมื่อวานลุงกินข้าวที่ไหน
กินตอนเย็น
ตอนเย็นทีเดียวเลย
2 ทุ่มครึ่งมั้ง ว่าจะไม่กินแล้วแหละ
โอ้ทุนบอก
จะได้กับข้าว
เสียใจ
เสียดายกับข้าว
เสียใจ
เออข้าวก็ไปผัดเนี่ยอยากกินข้าวไร่ไรบรี เออไปผัดใส่ มันหอยกินได้ มันเสียหรอ
เสียแล้วไม่เป็นเพ้อยังเมื่อนั้น
นี่ พอลี่ เห็นลุงพลไหมเห็นการเปลี่ยนแปลงลุงพลไหม
ว่า
เห็นให้สังเกตว่าอะไรในลุงพลเปลี่ยนแปลง
เจ้าก็งง
อะไรพี่นาที
ดูดีๆดูตัวลุงพลดิ
หนูก่อน
ดูดีๆดีๆตัวลุงพลมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไหนอ่ะ
เอา
เดี๋ยว
เฉลยมา
คนใต้เรียกอะไร
โอ้
เอาเปิดประเด็นอีกแล้ว
ฮะ
เห็นว่าจานแจ๋วใส่ตั้งนาน
เออหนูเห็นตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้นั่นถอดทิ้งนาน
เอาละละ
บอกแล้วอย่าเปิด
บอกแล้วอย่าเปิดประเด็น ไม่น่าเลยลูก
ลุงวันนี้จะมีทำอะไรบ้างครับ
จะทำไฟเนี่ยนะ
เริ่มแสงสว่าง
นี่ไงทำเสร็จ
ตอนนี้แดดร้อนอยู่ก็เลย
มันร้อน จับเสาอะไรมันร้อน
แน่นนั่นแล้ว
จับเหล็กก็ตัดไม่ได้ร้อน
ลุงเมื่อคืนกินกาแฟแล้วก็ร้องเพลง
ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองป่าป่า
ร้องนี่เลยร้องไปร้องมามันร้อง
มีผู้หญิงสวยมากเอาเงินมาหลอกล่อ
แมนบอ
ต่ออีก
เอาต่อไปแท้แม่
จำเนื้อบ่ได้
โอ้ยสิ้นบ่ได้
เอาประเด็นแต่งเองหมดนี่
เดี๋ยวเฮ็ดจังซี่นะ
จังได
ลูกน้อง
ตาลู่ๆเลย
อ้าวเฮ้ย
เอาทำไม
เมื่อวานย้ายบ้านอยู่มาไปลูกน้องที่ไหนแล้ว
ยังไม่เสร็จ
เฮ้ยอยู่จำปาดงเสร็จหรือยังครับ
ไม่ใช่ทีมงานเดียวกันบอก
เหลือของแม่บุญถิน
ตัวเนี่ย
นี่
อยู่ทีมงานเดียวกัน
จิมชักแอร์ในตำนาน
ตำนานเหรอ
เออ
เดี๋ยวขออนุญาตช่วยหัวหน้าช่างใหญ่
แล้วไอ้บ้านผมล้างให้หรือยัง
ยังครับผม
น่ะ
ยัง
เดี๋ยวก็รอคิว
ถูกซื้อตัวตีก็ถูกซื้อตัวไปแล้วนะครับพอลลี่นะครับ
จ้าช่างตั้มก็เลยไม่มีลูกน้องเลยวันนี้
ซื้อตัวไปแล้วเนาะ
คือพี่ชายกับน้องชายนี่ใช้ลูกน้องชุดเดียวกันชุดเดียวกันดึงกันไปดึงกันมา
นี่นะคะลุงก็ร้องเพลงนะคะเพิ่งหยุดแล้ว ทำไปร้องไปนะคะมีความสุขเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ อยู่บ้านหน้าบ้านลุง
โบกหน่อย
ลุงก็ว่าจะทำเป็นเสาไฟนะคะแต่มันร้อนอยู่เนาะอากาศแดดมันร้อนไปจับเสาไม่ได้เนาะ มันก็เลย
ยึดดินด้วยเหรอ
ต้อง รอก่อนเนาะ ให้แดด มันแดดร้อนอยู่นะคะตอนนี้ จับเด็กนะคะมันก็แดดมันก็เลยร้อนนะคะ
ยูทูบเริ่มมาดีใจ ดีใจ
รวมตัวเจอกันหลายคนอยู่นะคะ
ที่ร้องลั่นเลย
ไม่ใช่พี่พอลลี่บอกว่า ช่างเขาน่าจะทำคนเดียว
ย่าถ่ายคลิปย่าพูดมาแม่
จะได้ดู
ฟังเขาพูดกันเนาะ
อย่างอีทีก็ไปดูเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน
เมื่อคืนพอลลี่
เขาบอกว่า
ที่
เขาสอนแล้ว
ไม่รู้ว่า
มาได้
คุย FC ไปคุย FC ช่องเราไป จินตนาการคุยเอา
พอลลี่เขาบอกว่า
ลุงกินทำเป็นไหม พูดคนละเรื่องแต่โยงมาเป็นเรื่องเดียวกันได้ทำได้ไหมอ่ะ
ได้ไหมเออ ได้เปล่า
เขาร้องลั่น
ใช้ความสามารถ
เขาร้องลั่นแล้วเมื่อคืนเขาบอกว่ากลับมาได้บอเจ้าว่าไง
ว่าได้บ่
ว่าจังไหนล่ะ
เอาอยากให้กลับมาไหมล่ะ
อยากให้กลับมา อยากให้กลับมาแล้ว
มันต้องมีอารมณ์
โอ้มีอารมณ์ไง
กว่านี้อีก
เดี๋ยวแม่ผู้หญิงเขาถ่ายอะไรใคร
อันนั้นเขา
แล้วก็บ่นว่าคลิป100 200
ไม่เขากำลังรอขึ้นเวทีประกวดนางงามในดูลักษณะหมายเลขที่5นะครับ
โอ้
นะครับ
ดู
ไปประกวดกับไผ่ไผ่ชิงไข่เข่าไปเนาะ
ข้างบนคนดู100 200ดูครับ
ไลฟ์สดบ่โอ้
ใส่ไลฟ์สด
ในช่วงโอกาสดีเลยนะ
คลิปมันต้องบิ้วเหมือนลุงจิมนี่
มันบิ้วไม่เป็น
บิ้วจน FC มันไม่อยากฟังเสียงแล้ว
เฮ้ยเขาว่าเสียงรออยู่
เนาะ
ย่ามีความคิดเห็นอย่างไร
แล้วก็อยู่ที่นี่นะคะเนาะเขาก็แซวกันไปแซวกันมาเนาะ
เมื่อวานนี้
รับมุก
พอลลี่ร้องลั่นเลย กลับมาได้บออยากให้ภาพนี้กลับมาเหมือนเดิมย่าล่ะ
โอ้ยก็จะเข้ามานั่นแล้ว
อย่าเพิ่มมาเอาเล่นแล้ว
อย่าคือมานั่นแล้ว
ใจก็ไม่อยากให้ไปแล้ว
เจ้าไม่มาค่อยอยู่สองคนนี่
โอ้ยหนูก็อยู่
เจ้าก็ไปสวนแม่ค่อยก็นั่งอยู่กับย่าหน้าบ้านนี่
ไปสวนแล้วมันไม่มีคอนเทนต์จะถ่าย
ไม่รู้จะถ่ายอะไรเนาะ
พี่แดงบอกว่า ตั้งแต่ลุงไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้นข้าวน่ะนับต้นได้เลยต้นหญ้าก็นับได้ เพราะว่าไปถ่ายต้นข้าวต้นหญ้าใช่ป่ะ ไปไหนล่ะ
มีอะไรถ่าย
ไม่มีอะไรถ่ายทุกอย่างใช่ป่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ